ครับผมมื้อนี้ก็สวัสดีครับนะครับสาวโซเชียลนะครับมื้อนี้ก็สิพามามัดบัวนะครับ เก็บบัวแต่เช้าแล้วนะครับ มัดบัวนะครับ ผมมัดบัวก็จะเป็นบัว ไหว้พระแบบนี้นะครับ ผมนี่ครับ ผมก็ทำการเกษตรคือเราก็ขอไอ้นี่ได้นะครับเนาะ ครับผมนี่ครับ มัดบัวนะครับ ผมนี่ครับ ตื่นแต่เช้าก็อาจจะซกมกหน่อยนึงนะครับผู้ใดท่านใดเตรียมตัวกันเนี่ยนะครับนี่ครับผม มัดบัวขายนะครับ ก็จะมีครับดอกบัวนะครับ ผมกับมีปอฟางนะครับ ผมแล้วก็ มีมีดนะครับ ผม ครับขั้นตอนต่อไปเราพร้อมเลยนะครับ ผมมัดบัวให้เป็นมัดนะครับ ผม ไปกันเลยครับผม ครับผมก็ตัดปอฟางนะครับ ปกติจะใส่ตัวนั้นก็ได้นะครับ จะใส่ไอ้ ตอกก็ได้นะครับ ถ้าไปถนัดนะครับ นี่ผมก็ใส่เป็นปอฟางนะครับ ตัดไปเลยครับ อันนี้ปอฟางที่เหลือใส่นะครับ เป็นที่เขาเก็บมาใส่นะครับ เอาเลยครับผม เกษตรดีนะครับเกษตรพาทำนะครับ พ่อบ้านพาเฮ็ดพ่อบ้านพาทำครับไปเบิ้งเลยครับผม มื้อนี้สิพามาเก็บบัวครับผมทำบัวสระบัวนะครับที่ปลูกไว้นะครับ ไปมัดกันครับผม ไปกันเลย ครับผมหลังจากตัดปอฟางเสร็จแล้วนะครับ ผมเขาก็นำบัวนะครับ บัวมาเลี้ยงกันครับกำละ10ดอกนะครับ ผมไปกันเลยครับรวมแบบนี้นะครับ ครับดอกที่1นะครับนี่ก็ดอกที่2นะครับอ้อมไปเลยครับ นี่ครับอ้อมมาเลยครับ อ้อมเสร็จแบบนี้แล้วครับก็ใส่ สับวางไปเลยครับอันนี้ ครับสับวางไปสีเลยครับให้กว้าง สับวางไปให้ครบนะครับ10ดอก ดอกหนึ่งนะครับ พอได้ครบ10ดอกแบบนี้แล้วครับมัดแล้วครับนี่ มัดนี่เลยครับ มัดนี่นะครับ นี่ก็มัดอีกมัดหนึ่งนะครับ เอาเสร็จแล้วก็เอามีดตัดนี่นะครับ ครับ มาครับ ได้เสร็จแล้วครับ1กรัมนะครับ ครับผมมัดเสร็จแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะครับผมนะครับผมมัดแล้วก็ใส่ลังให้ นี่นะครับมัดไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวนะครับ จะมัดให้เสร็จทีเดียวแล้วครับแล้วก็ค่อยมาดูขั้นตอนต่อไปครับไปกันเลยครับ